ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่เป็นผ้าโบราณเราก็เอามาตกแต่งแล้วตัวนี้เป็นผ้าปักของม้งรุ่นเก่าแล้วนะคะรุ่นน่าจะหลายสิบปีมาแล้ว
งานคอเสื้อซึ่งถูกนำมา mix and match กับลวดลายผ้าเก่าในวัฒนธรรมของหลายชนเผ่า ทั้งเย้า อาคา ละหู และเผ่าอื่น อายุหลายสิบปี ถูกนำมาปักและดีไซน์ใหม่บนเดรสผ้าใยกัญชง จนเกิดมิติใหม่ของผ้าหลากวัฒนธรรมรวมอยู่ด้วยกันอย่างลงตัว ผลงานชิ้นสำคัญที่ Hilltribe House แบรนด์เสื้อผ้าชั้นนำโอท็อป 5 ดาวจากอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ที่ดีไซน์ขึ้นเพื่อให้คนไทยและผู้คนจากทุกวงการได้เห็นมิติของผ้าไทยที่มีความสวยงามตามแบบวัฒนธรรมชนเผ่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยเมื่อของเก่าถูกนำมาดีไซน์ใหม่ด้วยไอเดียของดีไซเนอร์บวกกับอัตลักษณ์วัฒนธรรมชาวเขา งานแต่ละชิ้นก็เพิ่มคุณค่าและราคาให้สวยหรูดูแพง และงานส่วนใหญ่อย่างแทบจะเป็นงานชิ้นเดียวในโลก จากผ้าชาวเขาโบราณแต่ละชิ้นที่ก็มีลวดลายและ texture ที่ไม่เหมือนกัน ผลงานที่ได้จึงโดดเด่นด้วยสีสันและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า
เราจะใช้ผ้าทุกชิ้นที่เป็นผ้าที่มีคุณค่าก็คือผ้าที่เป็น รุ่นโบราณทั้งหมดนะคะเก็บ ไม่ว่ามันจะขาดเอามาปะเอามาชุนเอามาสร้างมูลค่าให้มันเกิดมากขึ้นแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวเขาเนี่ยสร้างคุณค่าด้วยการ ทำมูลค่าของผ้าให้ มันมากขึ้นโดยที่ไม่มีการมาตัดทอนให้มันเล็กลงหรือละเอียดแล้วมาขายในราคาถูกๆนะคะอย่างเช่นผ้ารุ่นเก่าโบราณตัวนี้ ทุกชิ้นมีคุณค่ามาก แล้วถูกตัดทอนไปทำเป็นเสื้อตัวเล็กตัวน้อยหมดเราก็ไปเก็บตรงส่วนนั้นนะคะเอามาแล้วมาต่อจนกระทั่งกลายเป็นเดรสตัวนี้ซึ่งเราขายอยู่ที่ราคา 25,000
Hilltribe House งานผ้าชาวเขาโบราณที่ถูกออกแบบให้ทันสมัย มีความสากล ปัจจุบันเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมมากขึ้น จากการรณรงค์ให้ใส่ผ้าไทย ผ้าวัฒนธรรม รวมถึงงานดีไซน์ที่โดดเด่น ทำให้วัยรุ่นก็นิยมสวมใส่ ทั้งในชีวิตประจำวันและการทำงาน ดังจะเห็นได้ว่าชิ้นงานส่วนใหญ่จะเป็นทรง crop หรือคือความอเนกประสงค์ที่สามารถนำไปประยุกต์สวมใส่ได้ ทั้งกับกางเกงขาสั้น เลกกิ้ง หรือกับกางเกงยีนนี่จึงเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Hilltribe House ที่เจ้าของยึดมั่นในการออกแบบที่ไม่ทำลาย และสร้างคุณค่ามากขึ้น
มองจากคุณค่าของผ้าก่อน ว่าผ้าตัวนี้มีคุณค่าแบบไหน สามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง 2มองจากประโยชน์ของการใช้สอยว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราเอามาทำ อันดับแรกที่พี่เป็นเมนหลักที่ตัดสินใจเลยก็คือ 1 จะไม่ทำลายผ้าชิ้นนั้นเลย สมมติเรามีผ้าอยู่ชิ้นหนึ่ง ที่เป็นกระโปรงแมวเนี่ยค่ะมันจะขาดมาแล้ว แต่มันเหลือผ้าปักบางส่วนขาดบางส่วน เราก็จะเอาแต่ส่วนที่ดีของมันเนี่ยมาใช้ โดยที่ไม่ทำลายส่วนอื่น บางท่านเนี่ยเอามาแล้วตัดแต่ง แต่ของเราไม่เห็นไหมคะ จะเป็นชิ้นส่วนเหลี่ยมหมดเลย แล้วก็มาต่อเติม ส่วนที่เป็นผ้าชิ้นอื่นเข้าไป เพื่อให้ผ้าชิ้นนั้นยังคงอยู่ ผ้าแม้วมันจะมีคุณสมบัติอยู่อย่างคือมีความทนมาก ใช้เป็น 10 ปี 20 ปีได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกแบบเราจะนึกเสมอว่าถ้าอนาคตใช้ไปแล้วสัก 5 ปีแล้วเบื่อ ผ้าชิ้นนี้จะถูกแกะออกมาทำเป็นกางเกงได้ โดยที่ความเป็นลายปักเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเดิม นะคะ หรือเราไม่ชอบกางเกงเราสามารถเอามาทำเป็นเดรสนี่ค่ะ ก็คือเดรสแบบนี้ ผ้าชิ้นนั้นก็ยัง ย้ายจากชิ้นหนึ่งมาอีกชิ้นหนึ่งแล้วมีคุณค่าเหมือนเดิมค่ะ
การรวบรวมอัตลักษณ์มาเป็นศิลปะบนผืนผ้า สะท้อนความสำคัญในแง่ของผ้าตามวิถีและมีสตอรี่ สร้างความสวยงามและความภาคภูมิใจ ทั้งกับผู้สร้างและผู้สวมใส่ ปัจจุบันไม่เพียงคนไทยที่ชื่นชอบและรู้จักเสื้อผ้าแบรนด์นี้เท่านั้น แต่ Hilltribe House ยังโดดเด่นดังไกลถึงต่างประเทศ ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ลอนดอนแฟชั่นวีคมาแล้ว 2 ปีติดต่อกัน ปี 2021 ก็เช่นกัน ที่ยังได้รับเชิญให้ไปเดินแฟชั่นโชว์ที่ปารีสแฟชั่นวีคอีกด้วย สมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพ พิชยาภักดิ์คล้ายมณี รายงาน